เมื่ออธิษฐานนามัสการอัญเชิญพระองค์ทรงเป็นประธาน แม้ต้องอดอยากก็จงทูลขอสิ่งที่จำเป็นประทานเพียงพอ ถ้า
สี่สิบ วันอธิษฐานแห่งชาติ เยียวยาและพลิกฟื้น พันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ขอเชิญชวนพี่น้องคริสเตียนไทยทุกท่าน ร่วมพลังกันประกาศวาระแห่งการอธิษฐานอดอาหาร สี่สิบ วัน ทั่วประเทศไทย และรายการนี้ได้นำข้อคิดพระวจนะธรรมของพระเจ้า หัวข้ออธิษฐานประจำวันที่บันทึกอยู่ในคู่มืออธิษฐานอดอาหาร สี่สิบ วัน มานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ใช้ประกอบในการภาวนาอธิษฐานเป็นประจำทุกๆวันครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการภาวนาอธิษฐานร่วมกันวันนี้นะครับ มาพบกันตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และข้อคิดจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่บันทึกไว้ในหนังสือคู่มืออธิษฐานอดอาหาร สี่สิบ วันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า ถูกท้าทายแต่มีชัยชนะ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้ที่เราจะศึกษาร่วมกันมีอยู่สองตอนนะครับ ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับในตอนแรก อยู่ในพระธรรมสองโครินธ์ บทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดนะครับพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบเจ็ด มีใจความดังต่อไปนี้ครับ เพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเรา จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ และในพระวจนะธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่ง จากพระกิตติคุณยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบแปดครับ พระกิตติคุณยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบแปด มีใจความดังต่อไปนี้ครับ ถ้าโลกนี้เกลียดชังพวกท่าน ก็จงรู้ว่าโลกเกลียดชังเราก่อน คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้จะเป็นข้อคิดจากหนังสือคู่มืออธิษฐานอดอาหารในวันนี้นะครับซึ่งมีใจความว่า ชีวิตใหม่ในพระคริสต์มีพระพรสดใหม่เสมอ พระพรคือผลประโยชน์มหาศาลที่พระเจ้าประทานแก่เราอย่างไม่เคยขาด เมื่อเราเริ่มต้นนับพระพรที่พระเจ้าประทานมาให้แก่เรา ตั้งแต่วันที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์มาเป็นพระเจ้าในชีวิต เราก็อิ่มเอมใจในพระคุณของพระองค์ ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจพระพรอันอุดมที่ตัวเราได้รับ มีแต่เราเท่านั้นที่เข้าใจ และอยากจะสรรเสริญพระเจ้าจากส่วนลึกของหัวใจ อัครทูตเปาโลแม้ต้องเผชิญโพยภัยกับการต่อต้านข่าวประเสริฐในหลายแว่นแคว้นของจักรวรรดิโรมัน บางครั้งท่านถูกข่มเหงถูกขว้างด้วยก้อนหินถูกโบยตีถูกจองจำในคุก แต่ท่านกล่าวว่า ความทุกข์ลำบากนั้นเล็กน้อยและชั่วคราวเท่านั้น เทียบไม่ได้เลยกับศักดิ์ศรีนิรันดร์ที่ท่านจะได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ชีวิตที่มีคุณค่าต้องมีพระเจ้าอยู่เคียงข้าง เราสามารถฟันฝ่าทุกภัยต่างๆได้ เพื่อนำข่าวประเสริฐของพระคริสต์ประกาศไปทั่วประเทศไทยและถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก ความทุกข์นั้นเปรียบไม่ได้กับพระพรที่พระเจ้าทรงให้แก่เราและพระเมตตาของพระเยซูคริสต์ทรงประทานมาให้แก่คนบาปที่ไม่สมควรจะได้รับ ทันทีที่เราต้อนรับพระเยซูเจ้าเข้ามาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ไถ่ของเรา เราก็เหมือนกับได้เซ็นชื่อยอมรับการข่มเหงที่จะตามมาด้วยเช่นเดียวกัน ศัตรูของพระคริสต์ก็กลายมาเป็นศัตรูของเราไปในทันที แต่พระเจ้าทรงยืนยันแก่เราว่า เราจะมีสันติสุขในพระองค์ เพราะพระองค์ทรงชนะโลกแล้ว และเราก็ชนะด้วยเหมือนกัน จากพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกข้อสามสิบสาม คุณผู้ฟังครับพระเจ้าทรงอนุญาตให้ผู้เชื่อถูกข่มเหงเรื่องความเชื่อ ก็เพื่อฝึกฝนความแข็งแรงฝ่ายวิญญาณ แม้ว่าร่างกายภายนอกจะมีอายุมากขึ้น แต่จิตวิญญาณของเราจะต้องไม่หยุดการเจริญเติบโต เราจะต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ทุกๆวัน คริสเตียนแท้จึงเตรียมพร้อมเสมอที่จะเผชิญกับการท้าทายทุกรูปแบบ คนที่เตรียมพร้อมจะได้เปรียบมากกว่าคนที่ไม่เตรียมอะไรเลย คุณผู้ฟังครับข้อความที่ผมจะนำมาอ่านต่อไปนี้เป็นข้อความที่บทความของเราอยากจะเน้นย้ำให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งได้กล่าวว่า แม้ว่าร่างกายภายนอกจะมีอายุมากขึ้น แต่จิตวิญญาณของเราจะต้องไม่หยุดการเจริญเติบโต เราจะต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ทุกๆวัน คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้จะเป็นหัวข้อสำหรับอธิษฐานประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่หนึ่ง มีใจความว่า เมื่อข้าพระองค์ถูกท้าทายความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ขอทรงประทานสติปัญญาและความกล้าหาญแก่ลูกที่จะเผชิญสิ่งเหล่านั้นด้วยการทรงนำที่มาจากพระเจ้า เพื่อลูกจะไม่พลั้งพลาด แต่จะนำคนจำนวนมากมายอมจำนนต่อพระองค์ หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่สอง มีใจความว่า ขอให้สายตาของเราจดจ่อที่เบื้องบน รักษาชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าและมั่นคงในความเชื่อ หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่สาม มีใจความว่า ขอพระเจ้าทรงนำในการผลิตสื่อคริสเตียนต่างๆที่จะมีประสิทธิภาพเข้าถึงผู้คนเป็นสื่อเพื่อการประกาศที่แตะต้องใจ ทำให้คนหิวกระหายอยากจะรู้จักพระเยซูคริสต์ หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่สี่ มีใจความว่า ขอพระเจ้าทรงนำกรรมการประสานงานคริสตจักรโปรเตสแตนต์ประจำจังหวัดหรือกปจ.ในแต่ละจังหวัด ให้สามารถที่จะประสานพี่น้องจากทุกคริสตจักรทุกสังกัดในการทำงานร่วมกันนำการอวยพร นำพระพรไปสู่ผู้คนในจังหวัดนั้นๆและมีเป้าหมายเดียวกันในการนำความรอดไปสู่ผู้คน ผ่านไปแล้วครับคุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้และข้อคิดพร้อมกับหัวข้ออธิษฐานที่เราจะนำมาใช้เป็นแนวทางในการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันร่วมกันในวันนี้นะครับหวังว่าเราทั้งหลายจะลุกขึ้นมาปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าแม้ว่าหนทางข้างหน้าจะยาวไกลจะเต็มไปด้วยขวากหนามอุปสรรคมากมายเพียงใดก็ตามให้เราพร้อมที่จะลุกขึ้นเผชิญกับปัญหาต่างๆโดยได้รับกำลังที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำพระคำของพระเจ้ามาอ่านเพื่อเป็นการหนุนใจคุณผู้ฟังก่อนที่จะนำรายการจากลาคุณผู้ฟังไปในวันนี้นะครับ จากพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกข้อสามสิบสามซึ่งกล่าวว่า เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเราในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงมีใจกล้าเถิดเพราะว่าเราชนะโลกแล้ว คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ข้าวางชีวิตลงที่พระบาท พระองค์เท่านั้นที่ข้าต้องการเมื่อข้ากลับมาพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ท่ามกลางปัญหาร้องเรียกพระองค์ เป็นผู้เดียวที่ข้าต้องการ ข้าทอมชีวิตมอบแด่พระองค์ ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทรงอยู่ท่ามกลางเราเสมอ จะอย่างไรที่ไหนทรงคอย พระคุณพระองค์พันผูกต่อชีวิตข้า พระองค์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป จะวันวานวันนี้เหมือนเดิม รักนิรันดร์พระองค์อยู่ตลอดไป ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซู มีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียวทรงเป็นทางนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใช่ด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์ ทรงเป็นทางนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใช่ด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์ ทรงเป็นทางนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใช่ด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์ ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว